สวัสดีครับ พบกับ Tamtoys Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมา preview นะครับ Shodo O ชุดที่ 5 กันนะครับ ก็ เป็นลายหนึ่งนะครับของทาง Bandai นะครับ แล้วก็เป็นแยกแตกแขนงออกมาจาก Shodo X นะครับ คือ Shodo O นะครับ ไม่มีมอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าจะเป็นพระรองแล้วก็พวกตัวปีศาจตัวร้ายทั้งหลายนะครับ ก็จะมาอยู่รวมตัวกันใน Shodo O กันนะครับก็ครั้งนี้นะครับมาถึง Shodo O ชุดที่ 5 แล้วนะครับ ก็เปิด pre มานะครับที่เว็บไซต์ ถือว่าเป็น Official เลยนะครับ P Bandai Japan นะครับ ก็มาในราคาที่ 6,600 เยนนะ เดี๋ยวเราไปแปลงเป็นเงินไทยกันเล่นๆดีกว่านะครับ เพราะจริงๆเราก็ไม่ได้สั่งอยู่แล้วนะครับ ก็แปลงเป็นค่าเงินเล่นๆนะครับ เผื่อจะตอนนี้มัน 1 เยนนะครับ มันเท่ากับ 29 สตางค์นะครับ เราแปลงเล่นๆกันนิดนึงนะครับ เพราะจริงๆเราก็ไม่ได้สั่งหรอกนะครับ เราคงสั่งทางประเทศไทยแหละ เพราะว่ามันน่าจะมีค่าภาษีนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งอะไรอีกต่างๆนานานะครับ แถมเราต้อง คือถ้าเราสั่งกับทางเมืองไทยเขาก็เป็นธุระจัดการตรงนี้ให้เราไปเลยนะครับ ก็ตีออกมาเป็น 1,911 บาทนะครับ ก็ประมาณ 2,000 นะครับ ยังไม่ถึง 2,000 นะครับ ก็สำหรับ Shodo O จะมีราคาที่สูงกว่า Shodo X นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น box set 10 กล่องเลยนะ ก็จะมีอะไรกันมาบ้างนะครับ คือสั่งจากเมืองไทยนะครับ เราจะมี option ที่ว่าสามารถสั่งเฉพาะกล่องหลักนะครับ ที่ไม่ซ้ำกันได้ 7 กล่องนะครับ แล้วก็โชโดนะครับ ที่เป็นโชโดประเทศยังไงอะโชโด <laughs> มันก็ประเทศญี่ปุ่นนะ คือโชโดโอนะครับ ที่สั่งจากในเว็บนี้นะครับ P Bandai จะมีทั้งหมด 10 กล่องนะครับ ราคานี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูกันนะครับจริงๆดูจากในเว็บอันนี้นะครับ ภาพมันจะเล็กหน่อย เดี๋ยวเราไปดูในภาพใหญ่นะครับ ที่ผม สรุปมาให้ดูกันแล้วนะครับ คือเรียกภาพหลุดนะครับ จาก Official มาทั้งหมดแล้วนะครับ เท่าที่หาได้แล้วกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นภาพจาก Official นะครับ ก็เล็กหน่อยนะ อันนี้นะครับตัวที่1นะครับ จาก P Bandai นะครับ ตัวที่1นะครับจะเป็น Masked Rider Genmu นะครับ จากในเรื่อง Ex-Aid นะครับ เป็นเลเวลที่2นะครับ number กล่องที่1 number ที่2นะครับ ก็จะเป็นเกนมุเป็นเลเวล0นะครับ ตัวนี้ ต่อไปนะครับ3นะครับ ก็เป็นเกนมุเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้มันจะเป็นชุดเกนมุเลยหรือเปล่าวันนี้นะครับ มันเยอะมากนะครับ คือหลังๆมานี่โชโดโอนี่ทำอะไรแบบย้อมไปย้อมมา โทษทีโชโดทำอะไรย้อมไปย้อมมาเยอะมากนะครับ โชโดโอก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ กล่องที่3นะครับกับซอมบี้นะครับซอมบี้ X นะครับ ซอมบี้ X นะครับก็เป็น Masked Rider Genmu เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นเกนมุเหมือนกันนะครับเป็น X0 นะครับมาพร้อมกับดาบด้วยนะคือโชโดโอนะครับคือ part เสริมนะครับมันจะมีมาให้ในกล่องเลยนะครับในสมัยยุคแรกๆนะครับหลังๆนี่เหมือนกับว่ามี part เสริมที่แยกออกมาเป็นกล่องต่างหากเหมือนโชโด X เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ดูจากตรงนี้ไม่มีกล่อง part เสริมเลยนะครับซึ่งก็ดีนะครับซึ่งก็ดีนะครับนั่นหมายความว่าณที่ดูจากตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าพวกอุปกรณ์ เสริมๆนะครับพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะมันก็จะมาในกล่องเขาเลยนะครับอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ X0 นะครับที่เป็นเกนมุซอมบี้นะครับจะมีดาบเห็นไหมครับแล้วก็ลงสีมาสวยงามด้วยนะครับ ลงสีมาสวยงามด้วยนะอ๋อมันกดขยายใหญ่แบบนี้ได้นี่เองนะครับ แต่ไม่ค่อยถนัดนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูรูปใหญ่จากที่ผมเซฟมาแล้วดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับตัวที่5นะครับเป็น Undead Joker นะครับจากในเรื่องซีรีส์ Masked Rider Blade นะครับก็ Masked Rider Blade เนี่ย Shodo X มาหลายชุดแล้ว Shodo O ก็ทำมาหลายชุดเช่นเดียวกันนะครับชุดล่าสุดนี่เป็น Shodo O 4ก็จะมีพวก Masked Rider Blade มาด้วยนะครับก็ใครอยากสะสมเป็นซีรีส์ก็ตาม Shodo O ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ขยายมานะครับโอ้จะเห็นว่ามันเหมือนกับเป็นหน้ากากใสๆสวยเลยทีเดียวนะครับความคมชัดนี่เรียกว่าจัดเต็มเลยนะครับหมายความว่าบล็อกของมันนะครับความเขาเรียกว่าอะไรตัวปีศาจมันจะมีอะไรแหลมๆอย่างเงี้ยซึ่งผมก็แปลกใจนะครับว่ามันจะได้เหมือนรูปเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปวิเคราะห์วิพากษ์กันอีกทีนึง ตัวที่6นะครับ Undead สีขาวผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ต้องขออภัยนะครับเรื่องชื่อนะ จำไม่ได้นะครับ คือเหมือนกับเจ้าโจ๊กเกอร์เลยนะครับจริงมันก็เหมือนย้อมกันมาเลยนะครับ ก็จากในเรื่อง Masked Rider Blade อีกเช่นกันนะครับตัวสุดท้ายก็ในเรื่อง Masked Rider Blade นะครับคือนะครับในโชโดโอชุดที่ 5 นี้มีซีรีส์นะครับ2เรื่องนะครับก็คือ Masked Rider Blade แล้วก็ Ex-Aid นะครับอันนี้เป็นตัว Masked Rider Leangle นะครับ Leangle ก็ Official ที่มาให้มีรูปเดียวนะครับเป็นรูปถือไม้กระทานะ สีทองลงมาสวยเลยทีเดียวนะครับสีที่ตาสีม่วงโอ้ม่วงวิ้งเลยนะครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับโชโดโรงงาน แบบละเอียดแบบนี้นะครับซึ่งก็สวยงามดีนะครับ สีเขียวก็เป็นสีเขียวแบบอีกโทนหนึ่งอะนะครับเท่าที่ดูจากรูปนะครับไม่ใช่สีเขียวโทนที่เป็นปกติของโชโดทำนะครับ สีเขียวของเนื้อพลาสติกก็สวยเลยทีเดียวนะครับถ้าได้ตามรูปนี้นะครับก็รูป Official เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีรูปอันนี้อีกหนึ่งรูปนะครับเป็นรูปแบบมาคู่กันนะครับทำให้มีประเด็นในการพูดคุยอีกแล้วนะครับว่าภาพที่มันหลุดออกมาแบบนี้นั้นหมายความเป็นตัวซ้ำหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับก็มากับ part อาวุธเสริมเป็นขวานนะครับกับเจ้า Masked Rider Genmu Zombie นะครับอันนี้เป็นเลเวลเท่าไหร่วะเลเวล X หรือเปล่านะครับ นะครับว่าเป็นเข็มขัดสีม่วงเลเวล X ก็เปล่า นะครับเป็นเลเวล X นะครับก็จะมีขวานมาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เกนมูที่เป็นตัวแรกหรือเปล่าตัวเลเวล2หรือเปล่า นะครับเลเวล2ก็จะเป็นกางเกงสีดำนะ ใช่นะเป็นตัวเลเวล2นะครับคาดว่าถ้ารูปหลุดออกมาแบบนี้นะครับน่าจะเหมือนเป็นตัวซ้ำหรือเปล่าเหมือนกำลังจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวพระเอกนะครับของชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบคนชอบเยอะอาจจะทำมาซ้ำเลยนะครับอาจจะทำมาซ้ำเลยเป็นแค่การ คิดของผมมโนไปนะครับอย่าไปเชื่ออะไรผมมากนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็ปิดไปก่อนนะครับสำหรับP นะครับ P บันไดนะครับเว็บไซต์นี้นะครับในการดู Pre-order นะครับเป็นการดูคร่าวๆนะครับผมไม่ได้สั่งจากเว็บนี้นะครับก็สั่งจากในเมืองไทยทั่วไปปกติแบบทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงไอ้นี่กันดีกว่านะครับ รูปที่ผมเซฟมานะ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับว่า จากรูปที่ผมได้มานะครับขุดคุยมานะครับ ไปหาไปเสาะหาแสวงหามาเนี่ยมันได้อะไรยังไงมาพูดคุยกันบ้างนะครับก็รูปนี้รูปใหญ่พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมเป็น full viewer ดีกว่านะครับโอเคครับจอเต็มๆแบบนี้นะครับเท่าที่ดูนะครับก็ มันชัดอะนะครับมันคมชัดค่อนข้างมากเลยนะครับโดยปกติแล้วนะครับมันที่น่าเป็นห่วงนะครับโชโดโอเวลาทำปีศาจออกมาในรูปแบบของพวกเขาอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยคมนะครับจากงานที่ผ่านมานะครับผมไม่ได้บอกตัวนี้นะครับผมกำลังจะพูดถึงงานที่ผ่านมา อะไรที่เป็นพวกแหลมๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่คมทีนี้พอมันไม่คมเนี่ย มันก็ดีในแง่ของเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เจ็บนะครับแต่ว่าเวลาพอเป็น action figure หรือความสวยงามเวลาตั้งโชว์มันจะไม่สวยนะครับหรือความสวยมันลดน้อยลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องจากไอ้พวกหนามอะไรต่างๆมันไม่ค่อยคมอ่ะนะครับอันนี้ก็หนามมาเยอะเลยทีเดียวเล็บเล็บอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือเจ้า Undead Joker เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากแบบใสๆมานะครับ ตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าจะทำออกมาเป็นลักษณะพลาสติกหรืออะไรยังไงนะครับใสยังไงนะครับแต่ถ้าทำออกมาชิ้นงานตัวนี้น่าจะสวยอยู่ น่าจะสวยอยู่เพราะมันดูเพิ่มมูลค่าดูดีจังเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันทำแยกชิ้นมานะครับเป็นเหมือนเป็นพลาสติกชิ้นหนึ่งซึ่งดูจากรูปแล้วน่าจะใช่นะครับน่าจะใช่นะครับแต่ผมกังวลเรื่องอันที่จะไม่สวยพวกหนามๆอย่างนี้แหละนะครับคือถ้ามันไม่คมมันจะไม่สวยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องติดตามดูนะครับจากการคาดการณ์ของผมนะครับมองแล้วว่าน่าจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับน่าจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกแล้วล่ะนะครับ ก็โอเคประเด็นที่ต้องพูดกันมีเท่านี้หรือเปล่าก็มีเท่านี้แหละครับโอเคนะครับ สำหรับเจ้าตัวแรกนะครับ ก็มาในกล่องที่เท่าไหร่อันนี้ผมไม่ได้พูดเรียงกล่องนะครับ ก็เป็นกล่องที่5นะครับ เดี๋ยวผมพูดเรียงกล่องไปดีกว่า โทษที เพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ กันผมสับสนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกับกล่องที่1เลยนะครับ Official บอกมาแล้วนะครับ กล่องที่1ก็จะเป็นตัวเกนมุเลเวล2นะครับ เกนมุเลเวล2เดี๋ยวเราไป Full Viewer กันนะครับ ก็ แน่นอนนะครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ก็ที่ผ่านมาก็ Shodo X ก็ทำเป็นสติกเกอร์นะครับ Shodo O คงไม่พลาดเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้า จริงๆผมอยากให้ผมคาดการณ์ผิดจังเลย <laughs> อยากให้มันลงสีนะครับ แต่ว่าคิดว่าถ้า Shodo X มาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ใน volume ที่ 11 ที่ผ่านมากับเจ้า Ex-Aid นะครับเกนมุตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ น่าจะเป็นติดสติกเกอร์นะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบสติกเกอร์ผ่านได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ครับ แล้วก็หน้าตานะครับ มาดูจากรูปถ่ายก็ยังไม่ค่อยคมนะครับ สีมันยังลงไม่ค่อยคมอ่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของโชโดนะครับ เวลาเรามาซูมดูอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นแหละนะครับ เรื่องรายละเอียดที่มันไม่ค่อยคมนะครับ เนี่ยดูจากแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น part เสริมมาให้นะครับ เป็นอาวุธนะ ก็มาติดกับมือได้นะ ก็ดูดีนะครับ อันนี้เหมือนกับมันแถมมาให้กับในตัวกล่องเลยนะครับสำหรับโชโดโอก็จะแถมมาให้เลยนะครับ ชุดนี้ไม่มี part เสริมนะครับ เท่าที่เห็นจาก Official แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะครับ แต่เข็มขัดไม่ได้ลงอะไรมาเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายสุดๆเลยนะครับ ก็ทำให้ความสวยมันลดน้อยลงไปเยอะมากนะสำหรับเจ้าเกนมุตัวนี้ก็เหมือนกับ Ex-Aid เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู action อื่นกันบ้างนะครับ กับเลเวล2นะครับ action เดียวกัน โอเคผ่านไป อันนี้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่า โอเค ตัวเดียวกันนะครับ action นี้โอเคเลยนะครับ ก็ กางแข้งกางขาแบบนี้เท่ดีนะ โอ้จัดท่าแบบนี้เท่มากเลยนะครับ กับอาวุธตัวนี้นะครับ ผมว่าสวยดีนะ คือด้านหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือน Ex-Aid หรือเปล่า ที่ว่าก็ลงสีมาให้ด้วยนะครับ มันก็ดูดีระดับหนึ่งนะครับ คือด้านหลังลงสีมาให้จะสวย เพราะว่าความเด่นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวหน้ากากด้านหลังเหมือนกัน นะ อันนี้คือเราไม่เห็นไงฮะ ก็น่าเสียดายนะครับ รูปผมหามาได้เท่านี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าจะวิเคราะห์กันนะครับว่า โชโด X เป็นยังไงนะครับโชโดโอก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะโชโดโอน่าจะทำดีกว่านะครับน่าจะด้านหลังน่าจะลงสีอะไรมาให้นะครับ ไม่น่าแย่นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวถัดไปเลยหรือเปล่าครับ มีมาอีกไหมกับเกนมุเลเวล2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกนมุเลเวลถัดไปแล้วสิ ตัวที่2เป็นเลเวล เป็น zero นะครับ ก็เป็นเกนมุ เลเวล zero นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตรงนี้ก็จะเป็นแบบแถบลายๆ ซึ่งมันก็ย้อมอ่ะนะครับ เนี่ยแถบลายๆขึ้นมาที่ท้องกับที่กางเกง เปลี่ยนนิดเดียวเองนะ ก็ย้อมเหมือนเดิมนะครับ กับเลเวล zero นะครับ ถึงจะเปลี่ยน up อะไรยังไงก็คงเหมือนเดิมนะครับ ท่าทางก็ไม่ได้มีอะไรมากที่ต้องเป็นประเด็นแต่ตรงนี้ที่เราจะดูนะครับ คือจุดนะครับ จุดหน้าอกเนี่ยน่าจะก้มได้เยอะพอสมควรหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้เงยเนี่ยได้แล้วนะครับ อันนี้ตัวนี้น่าจะเงยดีนะครับ ถ้าดูจากการจัดท่าแบบนี้นะครับ คือ Ex-Aid ตัวนี้นะครับ เกนมุโทษทีนะครับ หรืออาจจะเป็น Ex-Aid ด้วยนะครับ ก็พูดรวมไปเลยผมว่าน่าจะออกแบบมาเหมือนชิ้นเดียวกันเลยนะครับ คือชิ้นหน้าอกเนี่ยนะครับ มันน่าจะเงยได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้เท่าที่เห็นนี้ตรงนี้เลยนะครับ มีเกนมุ เลเวล zero บ้างไหมนะ ก็ ไม่มีแล้วนะครับ ก็ไม่มีแล้วมีแค่นี้ใช่ไหม เลเวล zero นะครับ โทษที เปิดไปเปิดมาเดี๋ยวตาลายโทษทีนะครับ เพราะว่าก็ตาลายเหมือนกันนะ <laughs> มันซ้ำมาเยอะเหลือเกินนะครับอ้าวไปไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกล่องที่3นะครับ กับเจ้าเกนมุซอมบี้นะครับซอมบี้ X เลยนะครับ ก็ ตั้งท่าแบบนี้โคตรเท่เลยมือนะครับ โอ้โคตรเท่เลยนะครับ เป็นเหมือนแบบโอ้เท่เหมือนปล่อยใยอะนะครับ เหมือนสไปเดอร์แมนนะครับคือมือนี้แปลกไปนะครับ ไม่เหมือน Shodo X เลยนะครับ ก็ท่าเขาเป็นแบบนี้นะครับ กับซอมบี้นะครับซอมบี้ X นะก็ลงตรงนี้น่าจะไม่พลาดนะครับ เป็นสติกเกอร์หรือเปล่านะครับ จริงๆมันน่าจะสกรีนได้แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อย ไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะครับ เพราะว่างาน Shodo X นี่ เอาเป็นว่าผมไม่กล้าการันตีแล้วกัน แต่เข้าใจว่า 90% เป็นแน่นอนนะครับ สติกเกอร์นะครับ ส่วนตาเตอก็ไม่แน่ใจด้วยนะครับ ลงสีเงินสวยดีทีเดียวเลยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นสีขาวไม่แน่ใจว่าสีน่าจะสีเดียวกันแหละนะครับ ไม่น่าจะทำเป็น2สีหรอกนะครับ คือชิ้นงานของเกราะตัวนี้น่าจะเป็นสีเดียวกันมานะ เท่าที่ดูจากตรงนี้มันมองดูได้ <laughs> คือมองมุมนี้เป็นสีเงินมองอีกมุมเป็นสีขาวนะครับ ก็ตีซะว่าเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ เพราะว่าในหนังซีรีส์มันเป็นสีขาวนะ ก็น่าจะตรงตามซีรีส์นะครับ อันนี้นะ ท่าทางก็สวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็การก้มเงยอะไรจุดต่างๆ ก็ไม่ได้บ่งบอกอะไร เพราะเป็นท่าปกตินะครับ ก็ถัดไปนะครับ เลเวล เจ้า ซอมบี้ X มีอีกไหมครับ ซอมบี้ X Zombie X มีภาพอีกไหม ก็มีแค่นี้นะครับ มีภาพเดียวเลยนะครับ Shodo O รู้สึกว่าทางลุงบันไดปล่อยภาพมาน้อยมากนะ <laughs> ปล่อยภาพมาน้อยมากนะ ก็เข้าใจว่าน่าจะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ถึงฝีมือนะครับ ฝีไม้ลายมือในการทำ Shodo O มันก็จะดีกว่านะครับ ดีกว่า Shodo X มั้งนะครับ ก็ปล่อยรูปมาแค่นี้พอ <laughs> นะ มุมนี้ก็มุมเดียวกันนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรรูปเดียวกันแหละนะครับ เปลี่ยนแค่ฉากหลังอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ กล่องที่4นะครับ ก็ย้อมจากซอมบี้กล่องที่3เมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น X-Zero นะ ก็มีดาบมาให้ด้วยนะ เป็นดาบของ X-Zero เลยนะครับ คือตัวนี้นะครับ มันลงสีมาให้นะครับ ก็ค่อนข้างดี คือสีไม่ครบหรอก แต่ลงสีมาให้มันก็ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะแปะสติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ มือเป็นมือกำดาบนะครับ แล้วก็มือเป็นนิ้วชี้ ก็สวยดี คือท่ามือเนี่ยมันค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ นะ ก็ใช้ได้นะครับ ผ่านไปดีกว่า เพราะซ้ำไปซ้ำมาเยอะแล้วนะครับ ต่อไปเป็นกล่องที่5นะครับ เมื่อกี้ที่เราพูดกันไปแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับ กับเจ้า Undead Joker นะ ก็มีมาให้รู้สึกจะ2ภาพนะครับ ภาพนี้ภาพหนึ่งเป็นภาพตั้งท่านะครับ แล้วก็จะเห็นอาวุธมาให้ด้วยนะเป็นเหมือนเป็นขวานหรือเป็นใบมีดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นอาวุธของปีศาจนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป นะครับ จะมีอาวุธตัวนี้มาให้ด้วยนะ ตัวนี้น่าจะสวยใช้ได้นะครับ แต่กลัวมันออกแบบมาไม่คมอย่างที่ว่านะครับ ก็อันนี้ลุ้นเอานะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกล่องที่6นะครับ ก็ย้อมมาจากตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีขาวแดงนะ ก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรพูดถึงนะครับ นอกจาก อาวุธนะครับ ที่เป็น part อาวุธ ก็ไม่ลงสีนะครับ เป็นสีขาวหรือว่าในซีรีส์เป็นสีขาวที่ผมไม่แน่ใจนะครับ คือมันสีขาวมาทั้งอันเลยนะครับ เท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับ ก็ได้นะครับ มันก็ดูไม่ได้แย่นะครับ ต่อไปตัวพระเอกของเรานะครับ Masked Rider Leangle นะครับ จาก Masked Rider Blade นะ คือดูจากตรงนี้สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ผมพยายามหาภาพนะครับ จาก Official หรือจากหลากหลายที่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มีแค่ภาพเดียวเลยนะครับ ที่หลุดออกมานะครับ ก็หรือผมหาได้แค่นี้ก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีภาพก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ หรือมาบอกกล่าวผมได้นะครับ คือหามาอันเดียวนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ มันก็ทำให้ข้อมูลในการพูดคุยมันน้อยนะครับ ทำให้การวิเคราะห์ของผมเนี่ยมันได้ไม่เยอะนะครับ คือรูปเดียวที่หลุดออกมานะครับ คือสีทองผมคิดว่าน่าจะสวยอยู่นะครับ คือถ้าสีทองเนี่ยมันทองออกแบบตามรูปนี่ผมบอกเลยว่าตัวเลนเกลนี่คือตัวพระเอกของชุดนี้เลยนะครับ แล้วก็สีม่วงที่มันวิ้งวังอลังการแบบนี้นะครับ ก็สวยด้วยนะครับสำหรับสีตาที่มานะครับ แล้วก็การออกแบบของ Masked Rider Leangle ก็สวยใช้ได้ของมันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับด้านหน้าก็ไม่น่าจะผิดหวังนะครับสำหรับ Masked Rider Leangle นะครับสีสันอะไรไม่ได้ทำยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโชโดน่าจะทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็ไปลุ้นนะว่าจะทำงานออกมาได้มัน ละเอียดไหมนะครับการแบบเรื่องสีอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับ ก็จบไปนะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้มันเป็นรวมนะครับรวมภาพให้ดูนะครับว่า โชโด X ออกอะไรมาแล้วบ้างนะครับแล้วเราก็ซื้อแต่ละชุดไปยืนรวมกันได้นะครับอย่างเลนเกลนะครับก็ มาในโชโด O ชุดนี้ใช่ไหมครับที่มาใหม่ส่วนเบลดก็เป็นโชโด X นะครับที่ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็คาริสนะครับคาริสก็เป็นโชโด O4 นะครับกับกาเลนนะครับใช่ไหมโชโด O4 นะครับที่ผ่านไปแล้ว ก็สามารถที่คือตรงนี้นะครับมันก็ครบแล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับแล้วก็มีตัวปีศาจเมื่อกี้แถมมาให้อีกนะครับก็ถือว่าโชโด นะครับทำออกมาได้ครบเซตแล้ว ระดับหนึ่งเลยหรือเปล่าระดับหนึ่งเลยนะครับจริงๆมันมี King Form ด้วยนะครับกับ Jack Form ที่เป็น Limited นะครับของโชโดนะครับถ้าใครอยากจะแบบลึกไปกว่านั้นนะครับสำหรับภาคที่สำหรับซีรีส์นี่แหละที่มันเป็นตัว พิเศษนะครับหรือตัวที่มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว ร่างสุดยอดนะครับอันนั้นน่ะเป็น Limited โชโดก็ออกมากันแล้วนะครับก็ครบเลยนะครับแต่สำหรับใครที่คิดว่าไอ้4ตัวหลักของพระเอกในเรื่องเนี่ยมีแค่นี้พอเนี่ยก็จบแล้วนะครับก็ถือว่าโชโดทำงานออกมาได้สำเร็จลุล่วงนะครับก็ต้องขอ ชมเชยนะครับว่าออกมาครบนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าชุดนี้มันน่าซื้อแค่ไหนกันดีกว่านะครับ ก็ ในความเห็นนะครับของผมนะครับจากการวิจัยจากนิด้าบางกะปิ <laughs> ก็จากของผมเองแล้วกันนะครับโชโดโอชุดที่5นะครับใครที่คิดว่า อยากชอบเลนเกลนะครับก็น่าจะยากหน่อยแหละสำหรับชุดนี้นะครับเพราะผมมองว่าไม่น่าจะเป็นตัวซ้ำนะครับเลนเกลคือถือว่าเป็นตัวสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ไม่ใช่ตัวท้ายก็ท้ายสุดอะของ Rider Blade อะนะครับคือหมายความว่าเดี๋ยวผมขอลบขยาย ย่อลงนิดนึงเพราะเดี๋ยวตัวผมจะบังนะครับคือ Masked Rider Leangle เนี่ย มันน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละนะครับของเบลดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าการตลาดบันไดเนี่ย ออกโชโดโอโชโด5นะครับโชโด O5 ชุดนี้มาเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะปล่อยมาซ้ำนะครับน่าจะ ปล่อยมาแค่ตัวเดียวนะครับแล้วให้วิ่งไล่ตามเก็บกันนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คือ ไม่รู้นะครับ เท่าที่ผมความคิดผมนะ แต่ถ้าใครอยากจะ pre นะครับ pre แบบว่าเป็นแบบ option 7 ตัวก็ได้ที่ไม่ซ้ำเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าชุดนี้ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับ คือผมสรุปเรื่องความคุ้มค่าให้เลยนะครับ เพราะว่า มันไม่มี part เสริมนะครับ part เสริมเนี่ยมันอยู่กับตัวกล่องของตัว Mask Rider แต่ละตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน box set 7กล่องเนี่ยอันนี้นับได้เท่าไหร่7ตัวพอดีเลยนะครับ ถึงแม้จะซ้ำไปซ้ำมาเจ้าเกนมูอยู่บ้างนะครับ หรือว่าเจ้าแจ็คนะครับโจ๊กเกอร์นะครับ แต่ก็ มีอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ในกล่องแล้วครับ ไม่มี part เสริมมาให้กวนใจนะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่ pre-order เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคือมาเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ชอบนะครับ เราก็ไปขายต่อเพื่อนนะครับ หรือไปให้เพื่อนก็ยังได้ เพราะมันเป็นตัวตัวไงฮะ มันไม่ได้ว่าเป็น part เสริมเป็นกล่องที่เอาไปเล่นไม่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับสำหรับ 7 กล่อง 7 ตัวนะครับ สำหรับ Shodo O5 นะครับ เมื่อกี้นี้ที่เราดูกันนะครับ ก็ราคาประมาณเท่าไหร่ล่ะ ก็น่าจะอยู่ไม่เกิน 2,000น่ะตีละ2,000 รวมส่งนะครับ สามารถหาซื้อได้หา pre ได้ในเมืองไทยนะครับ ส่วนเวลาการออกนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ดูมาจริงๆนะครับ ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เปิด pre ได้แล้วนะครับ ก็เขาเปิด pre กันแล้วก็ไป pre กันได้เลยนะครับสำหรับ Shodo O5 นะครับ ส่วนเรื่องของเวลาก็ไปถามกับแต่ละเจ้ากันอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันสักนิดนึงนะครับ จากนิด้าบางกะปิที่ผมว่านะครับ <laughs> ว่าเจ้า box 10จะมากันยังไงนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ จากการคาดการณ์ของผมนะครับ ซึ่งยากมากๆนะครับสำหรับ Shodo O ชุดนี้นะครับ คือปกติ Shodo O มันก็ยากอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ มันก็จะมีแบบมามีลูกเล่นเป็น part เสริมบ้างอะไรบ้างนะ แล้วถ้ายิ่งมาเป็นตัวแบบนี้ไม่มี part เสริมแบบเป็นกล่องแยกมาเลยยิ่งยากใหญ่นะครับ ไม่รู้ใจนะครับว่าจะยังไงนะครับ แต่ว่าจากการที่เราแบบเดาๆแล้วกันนะครับ คือ number 1นะแน่นอนนะครับ เป็นตัวพระเอกนะครับ คือเกนมุนะครับเลเวล2เนี่ยน่าจะมาซ้ำกันนะครับ กล่องที่ 1 โดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ <coughs> ผมมาคาดการณ์ว่ามันจะซ้ำนะครับ คือตรงนี้นะครับผมเรียงไว้แล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมครับ อันนี้คือไล่เรียงมาแบบนี้นะครับ ส่วนอีก 3 กล่องสุดท้ายนะครับ คือผมมองว่าเจ้าเบอร์1เนี่ย1กล่องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เบอร์3นะครับที่เป็น Zombie X นะครับ น่าจะมาแบบเขาเรียกว่าซ้ำคนละตัวนะครับ ซึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้คือรูป Official ที่ผมได้มานะครับ รูปเดียวเลยนะครับ ซึ่งมันยืนคู่กันนะครับ นี่ผมได้มาเป็นรูปนี้นะครับ นะครับ คือมันทำให้คิดได้ว่าเจ้า 2 ตัวนี้มันเป็นตัวพระเอก เพราะว่าตัวอื่นเนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ยมันมาแบบรูปเดียวเลยนะครับ เดี่ยวๆมาอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ เดี่ยวๆกันไป แต่อันเนี้ยเหมือนกับว่ามันเพิ่มมาอีกรูปหนึ่งซึ่งมันเป็นรูปที่แบบคู่กัน นะทาง Official ส่งมาในอินเทอร์เน็ตหรือยังไงนะครับ นะครับ หรือใครไปทำ <laughs> คือมันไม่ได้ถ่ายในช็อตเดียวกันหรอกนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นรูปที่ทำมาเอา2ตัวเนี่ยมาวางคู่กันนะครับทำให้เห็นว่าไอ้เจ้า2ตัวนี้มันมีความหมายกับชุดนี้มากนะ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ว่าน่าจะเป็นตัวซ้ำนะครับ ก็เป็น1กับ3นะครับ ส่วนตัวซ้ำตัวที่3นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น เพราะว่ามันเป็นชุดนี้ไปแล้วไงฮะ มันเป็นชุดไอ้ตัวเกนมูไปแล้ว คิดว่าไม่น่าจะซ้ำอีกตัวหนึ่ง ถ้าซ้ำอีกตัวก็เป็นไปได้อีกนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวไหนสักตัวหนึ่งนะครับ ในซีรีส์ของ Ex-Aid นะครับ number 2 ก็ยังได้ number 4 ก็ยังได้นะครับ แต่ว่าทางลุงบันเขากลัวโดนด่าไง <laughs> ซ้ำอย่างนี้มาเยอะนะครับ คิดว่าน่าจะซ้ำกับเจ้าตัว โจ๊กเกอร์นะครับ ที่เป็น Undead Joker จากในชุดเบลดมากกว่านะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ไม่ pre-order นะครับ ถ้าชอบ 3 ตัวนี้โอ้ไม่ซีเรียสเลยนะครับ ไม่ซีเรียสเลยคุณมาสอยเอาที่หลังก็ได้ ได้ราคาอาจจะถูกด้วย เพราะเป็นตัวซ้ำนะครับ ถูกในที่นี้ก็ 200 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่ไม่ซีเรียส แต่คนซีเรียสเลยนะครับ ที่แบบเฮ้ยจะต้องเก็บเลนเกลให้ครบ นะครับ คือมันเป็นสุดท้ายแล้วอะนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ของเบสซีรีส์เบสเนี่ยนะครับ ถ้าเก็บเลนเกลให้ครบเนี่ยผมก็มองว่าต้อง pre นะครับ เพราะว่าถ้ามา 10 กล่องเนี่ยคงไม่ได้มาเลนเกลแน่นอนนะครับ จากการคาดการณ์ของนิด้าบางกะปินะ <laughs> ไม่มาแน่นะครับเลนเกลนะครับ อันนี้แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการวิเคราะห์จากตรงอื่นคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวซ้ำก็แค่จะมี number 1นะครับ number 3นะครับ แล้วก็ number 5เท่านั้นที่ผมมองนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ก็คือพวก เป็นเกนมุทั้งหมดเลยที่ซ้ำไปซ้ำมานะครับ ที่ผมวิเคราะห์นะครับ แต่เลนเกลเนี่ยไม่ซ้ำแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับคนที่อยาก pre-order นะครับ รูปสุดท้ายนะครับ ก็ จาก Official เช่นกันนะครับ ก็มาประมาณนี้นะครับ คือเราไม่เห็นเลยนะว่า มัน มีตัวซ้ำยังไงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่จะ pre-order ชุดนี้นะครับ ก็มีข้อมูลเท่านี้นะครับ ใครมีข้อมูลอื่นที่เพิ่มเติมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ขอบพระคุณครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ช่วงสุดท้ายท้ายสุดนะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับคนที่กด Subscribe ช่อง Tamtoys Channel ของเรานะครับคือเราจะมีของรางวัลแจกกันนะครับตลอดทั้งปี 2564 เลยนะแล้วเดือนหนึ่งแจกถึง 2 ครั้งเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามนะครับไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้นะครับกดติดตามได้เลยนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับของแต่ละคลิปนะครับท่านพิมพ์ตัวเลข 2 ตัวมาได้เลยนะครับ คือในแต่ละเดือนเนี่ยจะมี ลอตเตอรี่ใช่ไหมครับเราก็พิมพ์มาได้เลยนะครับเป็น2ตัวล่างนะครับถ้าท่านถูกเนี่ยนะครับเราจะส่งของรางวัลไปท่านถึงบ้านเลยนะครับก็ไม่อยากให้พลาดนะครับข่าวดีแบบนี้นะครับแจกกันทุกเดือนนะครับเดือนละ2หนนะครับก็ไม่ว่าท่านนะครับจะดูคลิปนี้เมื่อไหร่ไม่เป็นไรนะครับขอให้อยู่ภายในปี 2564 เท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าท่านพิมพ์มาเมื่อไหร่นะครับมันอยู่ในงวดไหนนะครับเราจะตรวจให้ท่านแล้วก็ส่งของรางวัลไปหาท่านถึงที่บ้านเลยนะครับก็อย่าให้พลาดกันนะครับใครที่ไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe เลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ